ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชม มากินยำขนมจีน ใส่ปลาทูด้วยกันนะครับแล้วก็มี ผักตบชวาด้วยนะครับ วันอาทิตย์จิตมั่นคงดำรงมั่น สร้างความฝันอันสูงสุดสู่จุดหมาย อย่าท้อถอยอย่าหดหู่สู้ต่อไป กำลังใจมีให้กับทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มามาพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมากินขนม ยำขนมจีนใส่ปลาทูนะครับ แล้วก็ผักกันจองบ้านเฮานะครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ ครับบอบอหลอยย่ายหางมามามา เชิญครับมากินด้วยกันนะครับ แค่ผักตบชวานะ ปลาทูก็น่ารับประทานมากๆครับ ปลาทูแม่กลองนะครับ ถ้าหากว่า นะครับหน้าหยิกๆหน้างอๆแบบนี้ปลาทูแม่กลองแน่นอนนะครับ อร่อยมากๆเลยครับอาหารมื้อกลางวันนะครับ ซื้อไฟมานะครับ มาจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาส่องดูว่า นะครับ เป็นไงบ้างครับ แสงไฟชัดเจนดีไหมครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใส่หมูยอด้วยนะครับ ยำขนมจีน นะครับใส่ปลาทูใส่หมูยอ อร่อยมากๆเลยครับ เป็นอาหารมื้อกลางวันครับวันนี้ อากาศเย็นสบายครับกินในบ้านครับ ผักกันจองบ้านเฮาพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บอีหลีครับ วันนี้จัดหนัก จัดใหญ่จัดเต็มนะครับ นี่คือหมูยอนะครับน่าทานมากๆเลยครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ สงสัยคงจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อิ่ม ครับก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามนะครับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปนะครับยำขนมจีนใส่ปลาทูกับผักตบชวานะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ